Pro ทู X MY สองสอง บูมมีโปรโมชั่นนะครับ รับส่วนลดไปเลยครับ หนึ่งแสน บาทครับ ฟังไม่ผิดครับ ส่วนลด หนึ่งแสน บาท สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ บูมนิสสันชอยละวันนะครับ วันนี้นะครับ บูมจะพามาชมนิสสันนาวาร่า Pro ทู X MY สองสอง นะครับ บูมจะพามารีวิวและพร้อมแคมเปญสุดพิเศษนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากที่ด้านหน้าเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้านะครับ กระจังหน้าเราเป็นแบบ interlock นะครับ มาพร้อมกับโลโก้แบรนด์นิสสันที่เป็นสีแดงนะครับ สีแดงตัวนี้นะครับได้รับนะครับการคิดออกแบบนะครับ เป็นลาวานะครับรถมันจะดูดุดันนะครับ แล้วส่วนนะครับด้านล่างนะครับ จะเป็นที่กันกระแทกนะครับ สีดำตัดด้วยสีแดงนะครับ ส่วนไฟหน้าเรานะครับ จะเป็นไฟหน้าแบบ Quad แอล อี ดี นะครับสีดวงมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะครับ ในตัวนี้เราจะมีระบบนะครับ Follow Me Hold นะครับ คือตัวนี้นะครับจะมีเปิดปิดไฟอัตโนมัติให้นะครับ แล้วด้านล่างของเราก็จะมีไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี เช่นกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ด้านข้างนะครับ ตรงนี้จะเป็นซุ้มล้อนะครับ เป็นสีดำตัดด้วยสีแดงนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับล้อแม็กอลลอยสีดำนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ ไฟเลี้ยวด้านข้างเราจะอยู่ที่ตรงกระจกนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้ บันไดขึ้นนะครับ จะเป็นสีดำมาพร้อมกับราวบนหลังคาด้วยนะครับ ตัวนี้สีดำไฟหลังเราก็เป็น แอล อี ดี เช่นกันนะครับ แล้วก็บันไดปีนขึ้นด้านหลังแบ่งเป็นสองระดับนะครับ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์สี่จุด แล้วก็ในส่วนของบันไดขึ้นนะครับ จะมีในส่วนของตัวไฟให้ด้วยนะครับ ที่ปีนขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เหมือนเดิมครับ ด้านหลังเราก็จะมีตัวซับนะครับ ให้เปิดปิดได้อย่างสบายนะครับ มือเดียว เดี๋ยวเราไปชมในตัวรถกันต่อครับ กระจกเราก็เป็นตัดแสงอัตโนมัตินะครับ นี่อันนี้ไว้ใส่แบบพวกแว่นพวกอะไรนะครับ หน้าจอวิทยุเราจะเป็นทัชสกรีน แปด นิ้วนะครับ สามารถต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้นะครับ แอร์เราจะเป็นแบบปรับแยกอิสระได้นะครับ ซ้ายขวา มัลติฟังก์ชันอยู่ที่มุมซ้ายมือนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว ตัวนี้ Cruise Control นะครับ จะอยู่ที่มุมขวามือนะครับ แล้วส่วนหน้าจอ ที เอฟ ที ตัวนี้จะเป็นหน้าจอ ที เอฟ ที เจ็ด นิ้วนะครับ คันเกียร์เราจะเป็นประมาณนี้นะครับ จะมีระบบของตัว Shift Up Down ให้เล่นด้วย เบาะของเราจะเป็นเบาะแบบใหม่แล้วนะครับ เป็นเบาะแบบปรับไฟฟ้านะครับ แปด ทิศทางนะครับ เบาะของเราเนื้อผ้าเราจะเป็นแบบโคเอโมดูเลนะครับ ก็จะเป็นตัวเบาะสะท้อนความร้อนนะครับ Pro ทู X MY ตัวใหม่ สองพันยี่สิบสอง ตัวนี้นะครับ เรามีระบบความปลอดภัยที่ครบครันมากกว่าเดิมนะครับ เริ่มกันที่อย่างแรกนะครับ Hill Start Assist นะครับ ช่วยออกตัวบนทางลาดชันนะครับ แล้วก็จะมีระบบของในส่วนของ Intelligent นะครับ Around View Monitor จะเป็นกล้อง Around View รอบคันนะครับ มาพร้อมกับตัวระบบ Moving Object Detection นะครับ เตือนวัตถุเคลื่อนไหวรอบคัน ในส่วนนี้นะครับ เราจะมีระบบ Intelligent Forward Collision Warning นะครับ เตือน ก่อนการชนมาพร้อมกับระบบ Emergency Braking นะครับ คือจะเบรกฉุกเฉินให้นะครับ ในส่วนนี้เราจะมีของตัว Lane Departure นะครับ ช่วยเตือนออกนอกเลนมาพร้อมกับระบบ Blind Spot Warning นะครับ เตือนสัญญาณมุมอับ และข้อพิเศษของตัว สอง ระบบนี้นะครับ ของเราจะมีเพิ่มมาคือจะสามารถดึงรถกลับให้ด้วยนะครับ ในส่วนนี้ด้านหลังเราจะมีระบบของ Rear Cross Traffic Alert นะครับ เตือนวัตถุเวลาถอยหลังเราก็มีให้นะครับ Pro ทู X MY สองสอง บูมมีโปรโมชั่นนะครับ รับส่วนลดไปเลยครับ หนึ่งแสน บาทครับ ฟังไม่ผิดครับ ส่วนลด หนึ่งแสน บาท Pro ทู X MY สองสอง ส่วนลด หนึ่งแสน บาท ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อบูมมาได้นะครับ ขอบคุณครับ